ป๊าดลูกสาวมาแล้ว เดี๋ยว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 
ป๊าดมื้อนี้คือสิได้ออกช่องพ่อโอ๊ยเขิน
ผิดปก ผิดปกติมากลูก
ผิดปกติยังไงคะ
จริงๆ มันผิดปกติมาก
ผิดหม้องใด
จริงๆ ทำไมหนูเดินมาคนเดียว
ผิดหม้องใด เอ้า หมู่อยู่ทางนอกหมู่เขาซื้อของอยู่
อ๋อ พ่อก็เลยว่าผิดปกติ หนูสวยมากเลยวันนี้
เอ้า โอ๊ย หนูสิได้ออกกล้องพ่อ โอ๊ย หนูตื่นเต้น
เอามีหยังสิเว้าเอาเว้าเว้ามา
บ่มีหยังเว้าแต่ว่าหนูตื่นเต้นหนูสิได้ออกกล้องพ่อโดนโดนเทื่อ
โดนๆเทื่อโตบ่เห็นจักเทื่อ
<laughs> บ่เห็นจั่งใดนั่งเฝ้ากันอยู่ซุมื้อ
ไม่ ถ้าถ้าตอนนั้นน่ะพ่อจะไม่ไม่ถ่ายแล้ว พ่อจะถ่ายช่วงถึงห้าหกโมงแลงแค่นั้นเอง
ค่ะ เครื่องบินคืออยู่ต่ำแท้
มันอยู่สนามบินสุวรรณภูมินี่ไงลูกใกล้ๆป๊าดวันนี้ใส่เสื้อสีดำสีเหลืองหมดเลยเนาะ
<chuckles> สีเหลือง
อยู่ข้างหน้ามีคนยัง เริ่มมีคนยัง
เริ่มเริ่มมีแล้วเดะค่ะ
บ่ไป
ค่ะ
อุ๊ยสวยมากหมานๆนะวันนี้นะ
ขอบคุณนะ
จ้าจ้า
สาธุค่ะ
จ้าจ้าอุ๊ย
โอ๊ย พ่ออวยพรให้มื้อนี้
ข้อยถ่ายอย่างเดียวเด้อพี่น้องจักข้อยสิถ่ายหยังข้อยก็ถ่ายไปซั้นล่ะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งครับ โอ๊ะสวัสดีครูเอ ไปนอนไหนมาเหรอเหรออืมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ทีมงานเราก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วนะครับผม บรรยากาศยามค่ำๆนะครับ วันนี้ จวดจ๊าดฟาดบึ้ม พี่น้องมาแล้วครับ พี่น้องมาแล้ว พี่น้องมารอแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะ
จ้าสวัสดีครับ
ไปเจอบุรีรัมย์สองมือว่าได้แสดงสองมือเลยอะ
สวัสดี ฝนตก
คอยกันคอยอุตส่าห์ไปก้อนอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ที่ไปมื้อนั้นแม่นบ่ครับ
เออ วันนี้ไม่ให้พลาดหรอก
มื้อนี้บ่ตกดอกมื้อนี้ลมมันลม
วันนี้มันโตกินอะไรกับแสดงอยู่ดอกมันบ่แก่คือบุรีรัมย์มันแก่เนาะ
แม่นครับโอ้อันนั้นมันมันเละโพด
นั่นแหละ จะบ่ไอ้ใส่มันเนี่ย
อันหกโมงก็มะลึมบึมบั่มแล้วครับ หกโมงก็มะลึมบึมบั่ม ฮะ
เอาเจอกันอีกทีเจอกันอีกวันที่แปดเมษา
ประมาณน่ะครับประมาณ ปีหน้าพู้น
เอากับปีหน้าตัวเขาจ้างไว้ปีหน้า
ป๊าด ครับผม อยู่ไส
น้องที่ตู้อยู่นะ
อ๋อ
บุรีรัมย์ก่อน
ไม่มีฝนหรอกครับพี่น้องครับ ไม่มีฝนหรอกครับ มาแววมาแววทีมงานปลาลูกคอกมาแล้วโอ้หมานหมานปัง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 ชูใจก็มาแล้วครับโอ้ลูกพี่ใหญ่มาแล้วครับผมอุ้ยสุดยอดเลยหาแกะกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์คุณพี่น้องครับกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์ออมแอมเพหวัดดีครับใจเย็นๆเดี๋ยวก็มาประมาณห้าโมงกว่าๆหกโมงห้าโมงหกโมง
ตามคนไปไหน
ฝนตกฝนในใจสิมี
ก่อน เอ็งจะได้คลิป
<laughs> ฝนในใจสิมีบ่มีฝนดอก
งานบัตรนะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกแม่แรงหลายอยู่ป้าสวัสดีครับ
มึงไปสัมภาษณ์เขาโน่นไปมึงต้องสัมภาษณ์กูหรอกกูไปไหนกูก็ไป
อ่า
เขาเห็นกูเขาจนเบื่อแล้ว
<laughs>
ขนาดกูตามไปเขาบุรีรัมย์ไปนอนถามเขาดิไปกวาดน้ำเนาะ
สองวันเนาะ สองมื้อพุ่นเนาะแม่
ไปกวาดน้ำเนาะ
ครับผม
น้ำท่วมก็ไปกวาดน้ำให้
ก็ยังบ่ได้เล่นอยู่
ยังไม่ได้เลยไปแล้วอุตสาห์ขับรถไปล่อเป็นอาทิตย์เด้
บ่
เออไปไปก่อนไปไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
มื้อนี้ได้เบิ่งแท้แน่นอนล่ะมื้อนี้แต่ว่าการแสดงอาจสิบ่คือบ่คือภาคอีสานภาคอีสานสิเล่นแบบละเอียดละเอียดแต่ว่านี่มันม่วนอย่างเดียวนะครับ
คนทุกมือเนี่ยไปเล่นหมอลำมันก็ดึกของใจแล้วมันก็เตยแม่นบ่
แม่น อู้ยเครื่องบิน
มันหูจักมันหูจักตะเตย
แม่น แม่นเพิ่นว่าเต้ยเต้ยเต้ยเพิ่นว่า
แต่แต่แต่สมัยก่อนบ้านเฮาขันร้องเพลงหลายเขาก็ด่าสับเขา
แม่นคือบ่รำแหน่เพิ่นว่าน่ะเออ
เออคือบ่ลำโอ้ยโหยหั่นล่ะปานใดสิลำปานใดสิลำไอ้พวกผู้เบาขันลำยามใดก็ฮ้องว่ามันบ่ได้เต้น
พี่น้องบรรยากาศหน้างานครับ
มันสิหัวเขาสู่ฟังห่วย
โอ้เสี่ยบี้เฮงทุกวันป๋าเฮงทุกวัน
ได้ข่าวว่าป๋าเฮงเฮงปังปังมากเลยไหนถามผู้จัดหน่อยดิ
โอ้โหรอดตายอย่างควายปิด
<laughs> เมื่อคืนนี้ใช่ไหม
โอ้โห
แล้ววันนี้
โอ้วันนี้ทั้งวันดวงกันนะ
วัดดวง
เหลือวันสุดท้ายแล้ว
โอ้ยแต่ผมว่า
ไม่ตกแล้วถ้ามันตกตก
ไม่ตกมันลมมันลมป๋า
มันไม่มีทางหรอกเพราะว่าลมมันมันแรง
เออ
เออ
แล้วดูดิมันพัดก้อน
ไปแล้ว
มันเขี่ยไปตั้งแต่
ขี้เมฆ
บอกวันนี้
บ่ายโมงแล้ว
มันพัดก้อนขี้เมฆก้อนขี้หมาไปเพราะว่ามีพ่อแรงอยู่นี่
โอ้ย แม่ใหม่มา
อ๋อไม่
ไม่ไม่อ
อ่า
ไม่มาอีกเออเออไม่ไม่มาอีก
าไม่ไม่
เล่นเลยอย่างนั้นเล่นเลยเชื่อแกเอา
เล่นเลย
เออ
มาห้าโมงเล่นเลย
นะ ห้าโมงเล่นเลย
เฮ้ยนี่กี่โมงพูดไม่คิด
เลิกกี่โมงนี่เลิกกี่โมง
ตีสองตีสามอ่ะ
ป๊าดจริงเหรอ
โอ้จริงเหรอ
เออเอาไงเนาะเดี๋ยวถามเจ้าของที่เขาก่อน เจเอ็ม
ได้ไหม
ขอขอเขาวันหนึ่ง
มา
ไม่ต่ำกว่าตีสอง
ไม่ต่ำกว่าตีสอง
เออน่ะเป็นไง
อ่
อ่า
ออกคลิปนะครับนี่
า
ยืนยันยืน
ไม่ต่ำกว่าตีสองนะครับนี่
เออเออเออ
ยืนยันนะ
อ้าว
ยืนยันครับยืนยัน
ยืนยัน
ตีตีหัวเลย เอ็น เอส เนี่ย
แฟนคลับที่อยู่ใกล้ไกลแถวนี้มาเด้อมาเด้อ
โอ้เป็นข่าวดีมากนะไม่ต่ำกว่าตีสองวันเนี้ย
ใช่ไม่ต่ำกว่าตีสอง
วันสุดท้ายก็ต้องขอได้
อ๋อ
มารีบมานะครับไม่ต่ำกว่าตีสอง
โอ้ไม่ ไม่ต่ำกว่าตีสองครับ
หายากได้พื้นที่
ตีสอง
พื้นที่ที่สามารถเล่นได้ฮอตตีสอง
อืมแม่น
อ่า มาได้พี่น้องเด้อยืนยันจากผู้จัดยืนยันกับเจ้าของสถานที่เอ้า
เอา ยืนยันจากกำนันแกะเอนเตอร์เทน
ฝากหน่อยฝากอีกที่
อ่าฟังนะครับ วันนี้ไม่ต่ำกว่าตีสองนะครับอ่า
ครับยืนยัน
ตลาดนัดฉลองกรุงข้างปั๊มคาวเทคนะครับยืนยันแน่นอนครับสาวน้อย
ครับ ฉลองกรุงสามสิบเก้า
อ่าโอเคครับผมยืนยัน
ครับปักหมุดให้
ปักหมุดได้เลยนะครับ
ครับ
ฝนไม่ตกแล้วฝนไม่ตกแล้ว
มากันเลยมากันเลย
มากันเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวสาวน้อยเล่นที่นี่ในเขตปริมณฑลวันนี้รอบนี้
ครับ โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็อีกพรุ่งนี้วัดบางปิ้งแล้วก็
กลับมาอีกวันไหนไม่รู้
ที่ ที่โลตัส
วัดขจรวิทย์
อ่า
หัวถนน
ศรีนครินทร์
กระจรวิทย์
เอ้า
ขจรวิทย์
วันที่ยี่สิบ
หัวถนน
หัวถนน
วันที่ยี่สิบแล้วหัวถนนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
วันที่ยี่สิบหัวถนนแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบห่างหายไปแล้วเมื่อไหร่จะได้มาอีก
ปลาย ปลายปลาย
ฮะ
ปลายมิถุนา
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 เอ่อสี่
ถ้างั้นรีบ
สี่กรกฎาอยู่รวยทรัพย์บางพี
เออถ้างั้นรีบเร่งเร็วไว
ตีสามเลยที่นั่นน่ะ
ใครว่าง
โอ้
ใกล้ๆสี่แยก
ใครว่างรีบ
อ่ะวันนี้ตีสองครับพี่น้องยืนพื้นเลยตีสอง
ผู้จัดแล้วก็
เกิดอะไรขึ้นก็ต้องเล่นในวันนี้
ที่
อ่า
เกิดอะไรขึ้นก็ต้องเล่น
ดับเครื่องชนแล้วไม่มีอะไรเสีย
โรงพยาบาลบางหน้า
<laughs>
แล้ว
สามบ่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
มาได้